น้ำมันออกมาจากไหนไม่รู้ อ๋อ ถังตู้เย็น ตู้เนี้ยมันออกมาจากตู้เนี้ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับน้ำอีกแล้วนะคะ เช้ามาก็เกิดปัญหาน้ำขังน้ำท่วมค่ะทุกคนต้องรีบเร่งซ่อมกันนะคะ ทุกคนก่อนที่ร้านจะเปิดนั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้ตะไคร้ของน้ำหมดค่ะน้ำจะขอหั่นตะไคร้เพื่อเตรียมทำน้ำต้มยำก่อนนะคะ ทุกคน จากนั้นพอเตรียมทุกอย่างเสร็จก็ทำซีฟู้ดเลยค่ะทุกคน แพ็คซีฟู้ดชั่งตามที่เราต้องการเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ พอเตรียมทุกอย่างเสร็จเรามากินข้าวเที่ยงกันค่ะทุกคน วันนี้คุณลุงทำยำซีฟู้ดนะคะ แล้วก็มีไก่วิงหรือว่าไก่ปีกไก่ทอดนั่นเองค่ะ กินเสร็จก็ไปทำงานต่อกันเลยค่ะทุกคน น้ำเอาเส้นสดนะคะ มาชั่งแพ็คไว้ตามต้องการ แล้วเก็บใส่ตู้เย็นเช่นเคยค่ะทุกคน จากนั้นไม่นานออเดอร์ก็เข้าแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้น้ำกำลังทำลาบไก่อยู่นะคะ แล้วก็มีต้มยำอยู่หม้อข้างๆค่ะทุกคน ทำงานมือระวิงเลยค่ะ ทำไปสักพักก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคน อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนที่น้ำต้อง ขอลาจาก Thai Elephant เป็นอย่างทางการเลยนะคะทุกคน อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายที่น้ำต้องออกไปผจญโลกภายนอกด้วยตัวเองค่ะทุกคน ขอบคุณ Thai Elephant นะคะที่สอนให้น้ำเป็นผู้ใหญ่รู้จัก เรียนรู้และได้ประสบการณ์ต่างๆนะคะในการทำงานในครัวมากมายเลยทีเดียวค่ะทุกคน ถ้าจะอธิบายมันก็คงจะอธิบายไม่หมดนะคะ เพราะว่า Thai Elephant เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลยนะคะ ก็ว่าได้ใจหายค่ะทุกคนที่ต้องจากร้านไป แต่ก็ด้วยภาระหน้าที่ที่เราต้องก้าวไปสู่ ชีวิตใหม่นะคะทุกคนที่รออยู่ ยังไงทุกคนก็เป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่า น้ำจะออกไปทำอะไรนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจแล้ว ติดตามน้ำด้วยนะคะ ถ้าไม่มีร้าน Thai Elephant น้ำก็ไม่รู้จะถ่ายทอดชีวิต อะไรให้ทุกคนดูนะคะ นี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตน้ำเช่นกันที่ถ่ายทอดชีวิตการทำงานนะคะในอเมริกาให้ทุกคนได้สัมผัส และได้รู้จักน้ำคนนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆ เป็นช่วงเวลาที่ ยาวนานเหมือนกันนะทุกคน 5 ปี แต่ว่ามันถึงเวลาของน้ำจริงๆแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้น้ำนะคะ น้ำจะขอลาก่อน ค่ะทุกคน
Thank you, Thai Elephant.
สวัสดีค่ะ
Bye bye.